สวัสดีตอนเช้าครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา หกโมงครับสิบนาทีนะครับหลวงตาท่านก็ออกบิณฑบาตญาติโยมแต่เช้าแล้วนะครับ ตามเวลา ที่ท่านเคยออกรับบิณฑบาต พี่งานพี่งานไว้ที่โน่น อยู่โน่น โอเค อยากจะมาดูนะครับว่า ญาติธรรมเยอะครับเยอะ ที่มารอเมื่อคืนก็เยอะนะครับที่ลงให้ดูนะครับช่วงที่มา ฟังหลวงตาท่าน ให้คติธรรมนะครับ ก็เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวนะครับเป็นมงคลนะครับ นี่ ให้ดูก่อนอันนี้อันนี้ท้ายแถวนะครับท้ายแถว ท้ายแถว นี่นี่ก็มีเจ้าหน้าที่รอนะครับ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูนะครับให้ดูนะครับว่าเยอะขนาดไหน
เดี๋ยวกี่จูบาทแหละเจ้า อีแหละเจ้าอีแหละเจ้า
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเนาะ
ของของที่สำคัญเช่นข้าวหรือข้าวเหนียวถ้ามันเยอะก็ชนบาตรหลวงตาเนาะจู้บาตรหลวงตาเลยเนอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
เอาน้ำน้ำไม่เอากี่บาทอย่างจ้าค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
กับกับข้าวภัตตาหารถ้ามันเยอะก็จุชนบาตรหลวงตานะครับเด้อ อ่าเพราะว่าใส่ปุ๊บเดี๋ยวจะเต็มบาตรหลวงตาเนาะ อย่าลืมนะครับปัจจัยสตางค์ที่อยู่ในขันนะครับมาออกด้วยนะครับเนอะ วันนี้ให้ดูนะครับพี่น้องญาติธรรมเยอะครับ พี่น้องญาติธรรมเยอะโน่นรอคิว ให้ดูแล้วกันนะครับผมคงไม่ต้องเดินอ้อมเนาะอยู่ด้านหลังด้านหลังโบสถ์นะครับก็อ้อมไปโน่นเลยแล้วก็มานี่อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือ ที่ หลวงตาท่าน เดินรับบิณฑบาตอยู่นะครับญาติธรรมเยอะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับท่านที่ชมก็เช่นเดียวกันนะครับร่วมอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมที่วัดท่าข้ามด้วยนะครับ
น้ำเอากี่บาทอย่างเดียวเนอะเจ้าป้าใจบ่ใส่เนอะเจ้าบ่ใส่ป้าใจเจ้า
อืม วันนี้มีเจ้าที่เอ่อมาช่วย เอ่อรับ เอ่อภัตตาหารที่ญาติโยมใส่แล้วเอ่อล้นบาตรนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ช่วยกันได้เยอะทีเดียว เอ่อ ของเอ่ออำเภอเทิงนะครับ ครับอำเภอเทิง
ตั้งข้างพุ่นก็ใส่ได้นะเดี๋ยวตีข้างนั่นน่ะตีปูซาดนะ
เดี๋ยวผมจะ ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมเอ่อ ภาชนะที่รับภัตตาหารเฉพาะให้ถวายให้หลวงตาต่างหากเพราะดูแล้ว อาจจะหลากหลายนะครับ ก็ต้องดูแลหลวงตาเป็นพิเศษเรื่องภัตตาหารนะครับ อันนี้ก็ก็อาจบางครั้งผมก็อาจจะพูดมากไม่ได้เรื่องจุดนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องเป็นเป็นสิ่งที่คนที่มีอายุฉันนะครับ ก็ต้องดูแลท่านเป็นพิเศษนะครับ ก็ เข้ามาแล้วก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
น้ำ
นมหน้าหมอตีบาทอย่างเดียวนะเจ้าเอาตีบาทอย่างเดียวนะเจ้า
โอเคครับตอนนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไป เตรียมภาชนะรอง รับภัตตาหารที่หลวงตาเทออกจากบาตรแล้วก็เพื่อที่จะถวายท่านนะครับ ให้ท่านพิจารณาอีกทีหนึ่ง อันนี้ให้ดูบรรยากาศญาติธรรมนะครับ ที่มารอรับหลวงตานะครับ นะครับอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ พี่น้องทุกคนนะสาธุครับ สาธุ ดีใจกับพี่น้องเนาะวัดท่าข้ามเนาะ อ่า อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านทุกคนนะครับ เยอะ มาเยอะกันจังเลยเห็นแล้วดีใจ เห็นดีใจแทนพี่น้องนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านทุกคนเนาะ สาธุครับสาธุนี่เยอะครับเยอะพี่น้องเยอะ โน่นยังอีกเยอะเลยนี่คือรอบโบสถ์ ตรงปลายนั้นก็คือของที่หลวงตากำลังดูอยู่นะครับอ่ะจากนั้นก็เดินมาอีกนิดนึงให้เห็น เห็นภาพนะครับ นี่ยังมาเรื่อยๆอยู่นะครับ ยังทยอยมาเรื่อยๆอยู่นะ นะครับ นี่อันนี้หางแถวครับ
แบบนี้ก็ขอออก
นี่ฮะ นี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ผมยังมาทันอยู่เดี๋ยวหางแถวอยู่นี่ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับ โอเคนะครับก็อยู่ คลิปนี้คงจบตรงนี้ก่อนนะครับให้พวกเราได้อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับเห็นภาพเห็นบรรยากาศนะครับเนาะ เห็นภาพเห็นบรรยากาศแล้วก็ขอให้ อิ่มบุญอนุโมทนาบุญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับที่ชมคลิปนะครับ